เคี่ยวโซจูซะดิ ออกแม่
สบายดีสบายดี สายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะ วันนี้เราก็
เอาได้
มาเฮ็ด
ล้างล้างซอยซะอีกอ่ะ
ซอยกินหน่อยนึงนะพี่น้อง
งานตอนทับงานตอนทับสรุปเช้ง
วันนี้ก็ไปเซ็งมาผ่านเคยเนาะว่าตะงึดคักเนาะ <laughs> ไอ้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอดีผ่าน เพิ่นเอาอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะกันผ่านหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วถือว่าผ่าน ได้เจ็ดสิบห้าอ่าถือว่าผ่านอยู่
โอเคอยู่
เบิ่งเขา
เก่งไรเก่งไร
อันนี้เราก็จะเฮ็ดซอยเฮ็ด หุ่มซีนเด้อพี่น้องนี่เนาะ
คางงัวคางงัวมานี่
ค้างงัวหน่อยตัวนึงพี่น้อง เดี๋ยวตอนครับสิมีหมู่มายามแต่แข่งกันฟุกคุยแข่ง กับไอ้ใหญ่เลย ยังมาบ่ทันฮอดเทื่อ อันนี้เฮ็ดหยังนี่จอย
ต้มต้ม
เฮ็ดต้มปะ
ต้มอ้อม
เออเอ็นไปต้มวะยับตัว
โอ้
สลับไปซอยอีกแหละจ้อยนี่นะ
วันนี้ก็แป้งน้ำเจียวแป้งน้ำจิ้มเนาะ
โอเค
ชิมดู แซ่บรสบ่
จับละ
แซ่บกับสร้างมาเนาะเฮ็ดเองเนาะแซ่บเองอะเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็น เครื่องในเนาะ <coughs> เอาตักมันบ่ลวกไว้ให้หน่อยจอย
ตัว
โอ้ใส่น้อย
อันนี้ ลวกสุกหรือบ่นี่นะ
สุกแดงสุกแดง บ่สุกแดง
อ่าแล้วเนาะ
ดูจักหกเดือนนะ
มาฮอดแล้วไอ้น้องเขาก็มาฮอดแล้วไอ้ใหญ่เขาก็มาฮอดแล้วนี่ กินข้าวกินน้ำ
กอง
มาเด้อมาเด้อ
มาฮอดคำคัก
กองมันคือกันนะเลยแน่นอน
อยู่บ้านอยู่บ้านสมาโกยมาหากันเด้อเด้อ
ออกมาออกมาพายุสมากุยนี่น่ะ
มาอยู่เฮือนบุญนักนี่เด้อ
อะไรชุดละบ้าน
มาในรถบริษัทมีโนรีฟาร์ม
ยังต้องมายามครบรอบจักปีละ
เอาก็อาหารเฮามื้อนี้ก็มีซอยเด้อเนาะมีหุ่มซีนมีต้มแกง
มีคนที่เจอทองไม้เด้
แล้วก็
บ่มา
อย่างตำส้มพี่เนาะตำส้มก็ ไอ้น้องยิ่งเขาตำอยู่ในพุ่นเนาะ อันนี้ก็บ่เฮาบ่ไล่นะคนคนผู้นี้ก็ชื่ออยู่เนาะคันปน
จื้อตลอดหน้า ก็ที่หนูตอนน้ำแล้วมาตลอด เมาตลอดสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ซ้อนนะเด็กคนน่ะ โอ้มือนึงก็หน้าเลี้ยงมือนึงกินน่ะบุญนัก ก่อนนั้นกับมหาบุญนัก มือต่อไปไปกินอยู่คนนี้โอ้อาทิตย์ต่อไปน่ะห้าอาทิตย์แล้ว
บ่ยานลืม
อาทิตย์นี้จะต้องมาอีกเออเมาทุกอาทิตย์วะเนี่ย
เมาไล่นี่บ่ยานลืมนะ
เมานี่ไม่จะลืม
มาแต่แข้งอย่างฟุกคุยแข้งฟุกคุยอยู่ไหนเนี่ย
คุยแล้วกัน
คุยเข่งอยู่เนี่ย
เป็นพกห้ามพกคุย
ใกล้
ความใกล้นี่มาจนลงหาง
จักสมองมาน่ะสนใจ
ประมาณหกชั่วโมง
หกชั่วโมงว่ะ
แม่น่ะ
ออกมาเจ็ดโมงเช้าเนาะ
เจ็ดโมงแลง
มาพีเจ็ดโมงแรกอืม
ได้มาสิบสองชั่วโมงเหมือนกันเครื่องมือ
เออเครื่องมือเลยพี่น้องเอ้ยมาใกล้ครับ
ไก่ครับไก่
ซีนห้าบ่พอปิงเถอะโซกินข้าวอีกมันอ่ะค่อยไปนั่งปิงพิงไฟพุ่นน่ะ
เออ
ยืนเหี่ยงกันจนสุดท้ายฮูมัน
เอาตังค์ในอ้อเราห้ามโตะไปมอมอตาไฟบ่ดีอยู่
เอาฮะอยู่นั่นแหละ
อืม
ไปหูมู่
ภาพเลยนะ
เจ้าของโบโซ่นะเจ้าของส่วนน้อย
นะครบทีมหมดแล้วเนาะน้ำมันนี่นะ
ยานกอง
เอามาตำตำตำ
ตัวนึงเจอกัน
โดนเจอกัน
เออโดนเจอกันตัวนึง
แต่เกิดมาจะให้เห็นนี้ก่อน
อันนี้เรามาพร้อมกันตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเดือนนี่นะแล้วก็ให้สมาเจอกันนี่ละบัดนี้นะ
แม่น
ใกล้คักมันเพราะว่ามันเฮ็ดเบียร์อยู่คนละแข้งอะเนาะ
จะใกล้จะใกล้บ่ใกล้แล้วประมาณแปดชั่วโมงก็ทำมาหอดเนาะ
แปดชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ยใกล้กัน
มากัน
คณะทางดีเลยเนาะ
แต่หมูฮักนี้บูมาฮอตแท้เอาไหมตามดูดิ
あの彼
ああ、交代できる。運転運転できるか。いいね。すごいね。
อย่างนี้
半分半分で。
บ้านน้าเอา
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อีกหน่อยมันก็เป็นรถใหม่ๆฮะ
กิน
เบียร์ลาวแซ่บหลายเบียร์ลาวเบียร์ลาวกาสิง
ยางงัวหน่อยพี่น้องเอ้ยยางงัวหน่อย
ไว้ซื่อๆเอาใจมานั่งอ้อมกองไฟแม่คุณนั่นป้านั่นก็
แม่นก็นี่นะมันมีคำห้ามหนึ่งคำห้ามสองคำห้ามสามคำห้าม
แล้วมันจื้อก็จะจื้อให้มันได้
สแกนไปหน้าอะไรมันมีข้ามกับภาพนะ
สุกตอนใดกินตอนนั้นได้นี่
ก็เป็นบอกจะชั่วโมงเลย
ยืนออกกองไฟดิครับพี่ดิโอ้จำเจียวเพียคักเลยบ่บ่กับทางเก้าแล้ว
กินไว้ได้แล้วเด้อทำนี้ยิ้มแล้วก็ซินนะ
ห่างผ่านอันสนามสเก็ตนั่นน่ะ
เอ้ยไปห่างพัฒนาเกต
ตอนมาเนี่ยขึ้นมา
ขึ้นมาหัน
เออเพราะว่าออกมาจากสักคือพี่เด้
กลับทางเมืองอุ้ยดะก็ได้
เออ
มอ
เท่านี้
เออ
ได้ใต้เดี๋ยวมัน
ไรปุ๋ยว่าสันปุ๋ยห้องมันใส่จักตน
เนี่ยเบียร์เนี่ยมันบ่กินเราบ่กินเบียร์
楽しいですか？マンボ
อ๋อมวนมวนมวนโนซีเรส
いいですね。
何時明日帰る？
朝
朝
はちじぐらい。
うん、はちじぐらいは。
でも多分明日寒いかな。
帰る何日？
帰るはね、また来週帰るよ。来週。
来週これなけなな。
うん。ちょっと寒いから妻恋帰る。うん、寒い寒い妻恋。
そうだな。
うん、
妻恋は寒いいっぱいやな。
そうね。
いや、にからやら。
来週また帰るだから。
そう。
ไก่เฮา
毎日はマイナス。今東京はマイナスじゃないか。何度くらいか。
じゅうごどぐらい。
じゅうごどくらいかな。じゅうごどくらいが普通やな。寒い暑いじゃないな、普通やな。
そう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 。豆だけでしょ。
うん、豆だけ。来来月、来月私たちは東京遊びによ。
ああ、来月。何ガリ？
散歩するガリじゃないよ。
ガリじゃない。
社長一緒に。
一緒にガリ。
あ、そうね、これが大きいね、部屋。
เราบ่จำเจ้าอ่ะเจ้าเราจำได้
เอาคาเล่คาเล่จ้อยเอาคาเล่มาเอายกกระสั่งจำได้คาเล่หัวสีหัวสีอยู่ไหนก่อนจอยมามันแน่มันจากใดน่ะ
ยกสั่งคาเล่แต่
ยกกระสั่งต้องการเจียว
เจ๊เจียวน่ะ
นี่จะขี้ป้านดิ
เดี๋ยวเอาเอามามันทีมกันเนี่ยพวกมันเออ
ในนอกกันนั่นบ่
บ่ไปกาลี
ว้าบ่ไปบ่ไปน่ะว่าแตะความบ่มีไรน่ะส่วนไปโมโลมาเล่บ่ได้บ่ได้บับ
ไปเดี๋ยวไป
เกาหลีบ่ไป
แน่โดกุこれ独身の二人。
ผมมีฮิตดู
二人独身の
บ่ไปกาลี
เกาหลีอยู่ไส
สองสอง
เกาหลีอยู่ไส
เดี๋ยวเรื่องนี้ธรรมดาอย่างกู
日本はいいです。
日本ガリあるよ。外国人オッケーガリある。
ガリมันเกาหลี
カレーカレーですが
ハンガリー。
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 一時間はいくらくらい
เกาหลีไว้เกาหลี
一時間いくら？
一時間まあ安いある。安いはいちまん円。
安いはいちまん円。
普通はにまん円ぐらい。
あ、安い多分ごじゅうごじゅっ歳や。
ちょっと古いね。ちょっと古い。
古いよな。
三分一万円です
あなちょっと大きい
いちまん円高いな。
あอันอันอันเมื่อเราติ
直径さんじゅう
ไอ้นะนะลุงนะนะลุงตูนะนะ
ลุงตูเออเมื่อแล้วลุงตูเมื่อแล้ว
อันนั้น
เราเมื่อแล้วปลาซักซื้อแล้วนะ
ปลาซัก
เออปลาซัก
มากินปิ้ง
เราทำงานในเมืองไทยอยู่นะเดี๋ยวนี้นะพุทธปีน้ำเราจะมาอีกนะเรามาให้งาน
นะมาตัดภาคคอยมาเดียว
เออ
福井なら滋賀県、滋賀県。
ああ、はい。
琵琶湖あるね、滋賀県。滋賀県ガリあるよ。有名。
有名あ。
たくさんいます。
おごと。おごと場所ね。
綺麗が綺麗。
綺麗ある。
綺麗あるが。
うん、アロエあるよ。
アロエあるよ。もう食べてきたんですか？
กินนี้
ああ、そうね。あ言って。
理解しました。
ตายแล้ว
น่าเป็นยังตอนเนี้ยก็ลูกก็เมียรับ
บ่คือว่า
ว่ากันได้ว่ากันไหนว่ากันไหนได้บ่เป็นหยัง
そうね。
เออ
そうね。
นึกว่ากอมลูกก็เมียรับ
ないね。
เออเดฟเฟอรี่ไหนมวนมวนนะพี่น้องมวนนี้มวนมวน
ซีนเต็มสามเลยอะไร
เที่ยวอาเม่ได้จุ
เออแก้วอาเมไหนนะไหนไหนมาได้จุบ
ห่อย่อม
ว่างไว้เนาะ
ต้อง
เจ้าเจ้าเขาเจ้าแล้ว
เออ
ยกตั้งสมบัติตั้ง
กินในเต็มที่พูดมาใกล้น่ะกินแบบหมดแค่ชั่วโมงกิน
เขาเลยเขาเลย
มื้อนี้หาเวห้องน้ำไปสุด
เมื่อจะมุ่งมัน
มันเขาสิบโมง
โอ้ขนาดเราดมเป็นดมเนาะ
เพื่อเอาจะตั้งก่อนไปส่งนี่เลย
ตัวลงตัวลงคอยคอยจนแล้วมันแบบ
อย่าอย่าปักอย่าปักเดี๋ยวให้เรากินเจียวเพียมึง
ไปที่ไปที่ป้อไปช่วงฮ้อนทางแย้งเลยแล้วก็มันเนี่ย
ทำอาจารย์ต้องแล้วจับแต่ต้อง
ไปกำไปกำไป
ตามว่าตามอาจารย์ต้อง
กำละไปเด้
เออกำละยกกำละมืด
ตำกำละตั้ง
เออ
ยกยกยกนั้นยกป้องนั้นลงเมื่อหล่อสองป้องกัน
ได้มาได้มาแล้วก็กินจุดจีนหน้ากันผู้ใดชู้ย่ามเจอกันจัดต้องอ่ะ อยู่นาลาก็เมา ตัวเราตามก้มเหมือนนัดกันมาเลย
กลุ่ม
กินเหล้า
กลุ่มขี้เมาอย่างใช้อยู่เด้ออันอันเมสเซนเจอร์
แม่นแต่ว่าบ่ได้จักเทื่อเด้กลุ่มแม่นบ่
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสามปี
เขากันเยอะแต่เขากันดีกันแค่เลยล่มใจเลย
คือเจ้าเลยเปลี่ยน
บ่แม่นอันนี้เอามาแต่ลาวนะ
อันนี้มาแต่ลาวกันแหละเขามาเป็นจีซูเซ่
หน้าว่า
ปีเดียวปีที่สองคันเส้นผ่านแล้วที่ว่า
เป็น
มื้อนี้ก็บ่มีหยังล่ามื้อนี้งานเขาดาวส้มวิวมื้อนี้
ว่าว่ากันถ้าว่า ปีหน้านี้แล้วก็ปีไหน
อากาศออมต่อไฟนี่มันเย็นหลายพ่อแม่พี่น้อง อากาศก็อยากว่าได้สองสามองศาบ่แม่นลบซะหน่อยเบิ่งดู
ได้ยินเราเว้าอยู่นะ
เจ้าเฮ็ด
อันนี้เนี่ยนี่คือนั่งจูมปูมไปเซ็งฮานก็คึกคืนไปตัว
มีแล้วบริษัทอยู่แล้ว
เขาเราหันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเองหันด้วยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ซ้ำได้ก็ได้นะก็ภูมิใจตัวตัวเองเซ็งฮานเนาะมันได้น้อยก็ดีว่ามันบ่ห้ามตัวเขาตั้งเป้าซ้ำมันก็เกินที่ป้ายแล้วเด้
เจ๊เบียร์เจ้า หามันเนี่ยจะไปตัวเล็กค่อยเลย
หัวหน้าก็มาเนาะหัวหน้า นางคนเนาะบัดนี้เนาะ
หากินน้ำเจ้าเลยนะ
そうね、これ入れたらなんか。